จำฉันได้ไหมเนี่ย ฮะ
ลุงแอ
ฮะ
ลุงแอเหรอ
น้องเป็นน้อง
น้องเขา
น้องลุงแอติ่งนั้นเป็นลูกลุงแอ
อ๋อ
อ้วนไง อ้วนก็เคยอยู่ กับน้าแมวสมัยน้าแมวไปอยู่บ้าน ลุงเอียงอะลุงดิดอะ ตอนน้าแมวเป็นสาวจำได้ไหม
ใช่
ฉันก็อยู่นั่นน่ะฉันก็เป็นเด็กอะ ฉันเป็นเด็กแกเป็นสาว จำได้ไหมเนาะ
ใช่
ฮะ
ใช่
ตอนนั้นมีใครบ้างอะที่อยู่บ้านเดียวกันนะ สมัยน้าแมวนั่นนะเราลองทบทวนที่จำได้ไหม น้าแมวไปเกี่ยวข้าวใช่ไหมเนาะ ใช่ไหม
ใช่
ไปอยู่บ้านปู่ใหญ่อะ ใช่ไหม
ใช่
ใช่ตอนนั้นเป็นสาวเนาะ โอ้สาวสวยเลยนะแมวอะ ผมเป็นเด็กน้อยอะ แล้วยังไงเนี่ยแล้ว น้าแมวกลับมาอยู่บ้านได้กี่ปีแล้ว กลับมานอนอยู่เปนี้ได้กี่ปีแล้ว
10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปี แล้วลูก กี่คนนะ
สองคน
ลูกตอนนี้โตหมดแล้วมั้ง
โตหมดแล้ว
ผู้หญิงผู้ชายอะ
ผู้หญิงกับผู้ชายคู่นึง
ผู้ชายตัวรุ่นเล็ก
โตแล้ว
ไม่คนโตนี่ผู้หญิงหรือผู้ชาย
คนโตผู้ชาย
เหรอ อายุเท่าไหร่แล้วคนโต
20 กว่าแล้ว
แล้วผู้หญิงอะ
20 กว่าแล้ว
แล้วตอนนั้น แฟนน้าแมว กลัวเป็นทหารเหรอ
เป็นทหาร
ยศอะไรตอนนั้น
สิบเอก
ยศสิบเอก
อ่า
แล้วตอนนี้เขายศเท่าไหร่แล้ว
แล้วสิบเอกเหมือนกัน
เอา ยศสิบเอกแต่เมื่อสมัย10 กว่าปีก็สิบเอกเดี๋ยวนี้ก็สิบเอก
สิบเอกแต่
แล้วตอนได้กันยศอะไรอะ
สิบโท
อ๋อตอนได้กันน้าแมวนะสิบโท
โท
พอตอนเลิกกันนี่สิบเอก ยังไม่ได้จ๋าเลย
ไม่ได้หย่าเลย
อ้าว อย่างนี้ก็เรียกว่าคุณนายหมู
นายหมู
<laughs> ไม่ใช่คุณนายผู้กอง
ไม่ใช่
เอาแล้วก็ยังไงแล้วอย่างแบบนี้ ลูกก็เขาเอาไปหมดหรือยังไง
อยู่กับพ่อเขาเนี่ย
อยู่กับพ่อแล้วน้าแมวตอนนั้นไปอยู่ในค่ายเหรอ
ไม่ใช่
ค่ายไหนนะ
ค่ายบริษัทสาม
บชล ค่ายบชลก็เข้าตรง
สนามบินเนี่ย
สนามบินนี่เนาะ อ๋ออยู่ในค่ายเลยเหรอ
ไม่ใช่
แล้ว พอเวลานั้นเขาก็ให้น้าแหมวมานอนเปลแล้วก็เขาก็ อยู่ค่าย แล้ว
ตอนนั้นยังไม่เป็นยังไม่สบายเหรอ
ฮะ
ตอนนั้นยังดีอยู่
ยังดีอยู่ อ๋อ แล้วน้าแหมวป่วยนานนี่ยังนี่
ว่าป่วยที่นี่
มาป่วยที่นี่ ป่วยใจมั้ง
ใจ
ป่วยใจ ป่วยใจที่ปวดทิ้ง
ปวดที่
ลูก ไม่ได้เห็นลูก
ไม่เห็นลูกเลย
อ๋อ
เรียนจบปริญญาตรีคนผู้หญิงอ่ะ
อ๋อผู้หญิงจบปริญญาตรีแล้ว
ปริญญาตรีแล้วคนผู้ชายไม่ได้เรียนหนังสือ
ฮะ
คนผู้ชายไม่ได้เรียนหนังสือ
อ๋อผู้ชายไม่ได้เรียน
อยู่แปดริ้ว
ไปเรียนฉะเชิงเทรานู่นนะ
ทางเตาเนี่ย
โอ้รู้หมดแล้วเนาะ คิดถึงลูก แล้วผัวแล้วคิดถึงไหมเดี๋ยวนี้
คิดถึงสิมาหา
อ๋อคิดถึงทั้งผัวทั้งลูกเลย
ถึงทั้งหัวลูกเลย
เอาแล้วเขามีใหม่ยัง
ยัง อยู่กับลูกสาว
อ๋อ อยู่กับลูกสาวสาวจบปริญญาตรี คิดถึงเขามาก มาขนาดไหนอะ
อยากกลับไปอยู่ด้วย
อ๋ออยากกลับไปอยู่ค่ายแต่จำทางกลับได้ไหมนะ10 กว่าปีแล้ว
รถมันไม่มีรถเขาไม่วิ่งอ่ะ
อ๋อ
ต้องมีรถประจำตัวแล้วส่วนตัวมารับมันอ่ะ
อ๋อรถ
มารับไป
อ๋อรถเมล์ไม่มีวิ่งแล้วเนาะ
รถเมล์ไม่มีวิ่งอ่ะ
โอ้ยุคนี้มันไม่มีแล้วนะแมว มันมีรถประจำตัวกันหมดละ
รถประจำตัวหมดแล้ว
โอ้เออไม่มีก็เราก็ไม่ต้องไปอะเนาะ
รอหรือเปล่าแล้วมารับไป
อ๋อรอลูกสาวเหรอเนี่ยเหรอ
รอลูกสาวด้วย
ยัง มีความหวังนะลูกสาวจะมารับเนาะ แล้วลูกสาวมาหาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อ่ะ
มาที่นี่
ฮะ
มาที่นี่
ตอนที่เขารับปริญญาเขาเอาปริญญามาให้ดูหมอ
เอาแม่มาดูเราก็ให้ถ่ายบัตรประชาชนให้
ฮะ
ไปถ่ายบัตรประชาชนแม่มีแม่
อ๋อเขามาให้เอาหลักฐานแม่ไป ไม่ตอนที่เขาใส่ชุดปริญญานะเขามาหาแม่หมอ
ไม่มา
ไม่ได้มาแต่มาเอาแต่เอกสารเราไป
เอาแต่เอกสารไป
เขาจบที่ไหนอ่ะ
เรียนมนุษยศึกษา
ฮะ
มนุษยศึกษาเตรียมอุดม
เตรียมอุดม โอ้ แล้วทุกวันนี้ ยังไงติดต่อแกอะไรยังไงมั่งไหมจดหมายหรือว่าโทรศัพท์อะไรมั่งไหม
ให้เบอร์โทรปิดไว้
อ๋อให้น้าปิดไว้ อ๋อ เขาให้ไว้หรือไง
เอาให้ไว้
แล้วน้าแมวได้โทรไปมั้ย
ไม่ได้โทร
โอ้เดี๋ยวนี้มันเป็นระบบ Facebook แล้วน้าแมวเห็นหน้ากันหมดแล้ว เข้าใจมั้ย ระบบไลน์ระบบเห็นหน้าเป็นโทรทัศน์แล้ว เป็นโทรทัศน์เห็นหน้ากันเลยเราอยู่บ้านเราบ้านใครบ้านใครก็ มองเห็นหน้ากันเลย มานี่ตั้งแต่ปีไหนนี่
มาตั้งแต่ปี40มั้ง
40นี่64แล้วเนี่ย64 22 24ปีแล้ว
นี่แหละ
นับได้บ่24ปีแล้วเนาะ
24ปีแล้ว
แล้วนอนเปอย่างนี้มากี่ปีแล้ว10
ตอนปีอย่างนี้มา2 ปีแล้ว
ฮะ
เราปีอย่างนี้มา2 ปีแล้ว
เศร้าใจหรือไง
เศร้าใจ
นอนทุกวันก็คิดถึงเขาทุกวันไง
คิดถึงเขาทุกวันเนี่ย
แล้วไม่ร้องเพลงไปด้วยแล้ว ฮะ เมื่อก่อนก็ร้องเพลงเป็นนะแมวเมื่อก่อนเป็นสาวอะ ร้องเพลงฝรั่งนะ จำได้นะชอบฟังเพลงฝรั่งนะแมวเนี่ย เนี่ย ฮะ ตอนนั้นเป็นเด็กอะน้าแมวนี่เปิดทรานซิสเตอร์เนี่ยฟังแต่ฝรั่งแล้ว จำได้ไหม
ได้
ตอนนั้นน้าแมวเป็นสาวอะผมเป็นเด็กน้อยอะ ฟังแต่เพลงฝรั่งแหละ ตอนนั้นก็น้าเงินก็ไปอยู่ด้วยเนาะ
ด้วย
น้าเงินด้วยเนาะ น้าเงินคนนึงน้าแมวคนนึงเนี่ย ไปแล้วเปิดแต่เพลงฝรั่งกันนะ มันมีสถานีฝรั่งอะเนาะก่อนนี่เนาะ
อืม
สถานีฝรั่งแล้วเพลงสากลนะเนาะ เพลงสากลลูกไทยลูกทุ่ง ฟังแต่สากลกันแล้วจนผมร้องฝรั่งเป็นก็เพราะน้าแมวกับน้าเงินนั่นเป็นคนเปิดอะ ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรแต่ร้องเพลงฝรั่งเป็นหลายเพลงแล้วนะ ยังร้องเป็นมั้ยเดี๋ยวนี้
นี่ก็ลืมเรื่อง
ลืมแล้วแต่ก็ยังมีแววอยู่มั้ง ฮะ
อยู่กับฝรั่งก็ไม่เป็นอยู่กับไม่เยี่ยม
ฮะ
อยู่กับไม่เยี่ยม
อยู่กับเบนเยี่ยม
เยี่ยม
พี่เยี่ยม อ๋อเขาเป็นฝรั่งเหรอ
ฝรั่ง
โอ้ อันนั้นนะเป็นแววตั้งแต่ตอนสมัยสาวๆแล้วอะ สมัยสาวๆชอบ พูดฝรั่งเพลงฝรั่งอะ อย่าไปตอมใจ อย่าไปเศร้าใจ ร่างกายเราไม่ไหวแต่ก็ใจเราจะได้แข็งแกร่งเราจะได้ลุกสู้ขึ้นมาลูกหลานก็จะได้มาหาเขาเห็นเป็นอย่างนี้เขาก็ไม่อยากเอาไปแล้วเขา ไปเห็นไม่แข็งแรงก็กลัวไปเดินตามเขาไม่ได้นะแมวต้องเดิน ทางให้แข็งแรงแต่งตัวให้สวยเหมือนเดิม เข้าใจไหม มาทีไรก็นอนอย่างนี้เขา ก็มีภาระเขาก็ เอาไว้นี่ซะเลยเขาก็คิดอย่างนั้นแหละ แต่ถ้าเกิดว่า น้าแมวนี่ เดินแข็งแรง เมื่อก่อนก็ยังเคยพาเขากินพาเขา เลาะพาเขาเดิน ได้ ไปทำกับข้าวเขาได้แต่ตอนนี้น้าแมวไม่ทำอะไรเลยน้าแมวทิ้งตัวเลยไม่ได้เขาไม่เอาไปแล้ว น้าแมวต้อง ลุกขึ้นมาสู้เข้าใจไหม เป็นอะไรก็แล้วแต่ เราขยับได้ เราก็ต้องสู้ นึกออกไหม เข้าใจไหม น้าแมวผ่านโลกมาเยอะนะ จนพูดฝรั่งเป็นแล้ว อยู่ทหารมาอยู่ค่ายทหารมาจักปีนะกี่ปีแล้ว
20 ปี
อยู่ค่ายทหาร20ปี คนทหารก็มีมาแล้วนอนอย่างนี้ไม่มีหรอกก็ระเบียบตรงเป๊ะ วิ่งหึมหึม ซ้ายขวาหน้าหลัง ตามระเบียบ เป๊ะ เป็นทหารมาได้ยังไงนี่ อยู่ในค่ายก็เหมือนเป็นเลือดทหารนะไม่สู้ได้ยังไง น้องจะบอกให้น้าแมวต้องลุกขึ้นมาสู้ เข้าใจอยู่ว่าห่างลูกห่างผัว น้าแมวคิดแล้วก็ทิ้งตัวเองเข้าใจไหม น้องมาฟังดูแล้วเนี่ยเหตุการณ์นี้น้าแมวยังจำความตั้งแต่หลัง มาหน้า ตั้งแต่หลังมากลางมาหน้า น้าแมวยังรู้เรื่องหมดแล้ว ใครว่าน้าแมวไม่รู้เรื่องไม่ใช่แล้ว แต่น้าแมวนี่ ภาษาแพทย์เขาบอกว่าเป็นโรคซึมเศร้า โรคนอนคิดถึง สามีและลูกใช่ไหม
ใช่
นอนคิดถึงเขา เคยฟังเพลงนี้ไหม ฮะ
ไม่
เอามันร้องยังไงมั่งอะนอนคิดถึงเขา เลยวานเพื่อนเราเขียนให้ ใช่ไหม <laughs> แล้วยังมาตอมใจนะแมวเชื่อน้องนี่ เชื่อน้องนี่ คนเราทุกคนมันก็ ปัญหาชีวิตมันมีทุกคนนั่นแหละ เข้าใจไหม ต้องสู้นะแมวเป็นคนสู้เลยตอนสมัยเด็กๆผมเห็นแล้วนะแมวเป็นคนโอ้แข็งแรงสู้ ใช่ไหม นะแมวต้องสู้แล้วต่อไปเนี่ยลุกขึ้นมาก็ ตอนนี้ยังล้างจานได้ไหมนี่
เดี๋ยวล้าง
ฮะ
เดี๋ยวล้าง
ป้าแต๋วล้าง ป้าแต๋วเป็นพี่สาวครับป้าแต๋วล้างได้ยังไง น้าแมวล้างได้น้าแมวก็ต้องล้างดิ ยังพอยกถ้วยไหวไหม ยกขันไหวไหม
ไว้
ทุกวันนี้อาบน้ำเองไหม
อาบน้ำเอง
อาบน้ำเองก็แสดงว่าน้าแมวก็ ยังพอทำได้เพียงแต่น้าแมวทุกวันนี้ทิ้งตัวเฉยๆว่าหมดสภาพ อ่อนอกอ่อนใจกูไม่อยากทำอะไรแล้ว นอนทิ้งไปวันๆหายใจไปวันๆใช่ไหม เบื่ออะไรเบื่อโลก ใช่ไหม โอ้ต่อไปนี่น้าแมวสู้นะ สู้ทำไงลองทำ2นิ้วดิ ทำนี้นี่ทำ2นิ้วดิ นี่ <laughs> อันนี้สู้ๆใช่ไหม I love you ก็ทำไง I love you I love you ทำไง I love you โอ้อันนั้น ก็กดไลค์ยกโป้ I love you ทำงี้ ปั๊บ3นิ้วเอาโป้ขึ้นมา เอาทำตรงๆนิ้วชี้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  อันนี้คือ I love you ภาษาฝรั่งบอก I love you I love you คาราบาวทำไงคาราบาว คาราบาว คาราบาวทำงี้ กำตรงกลาง3นิ้วหัวนิ้วก้อยหัวนิ้วชี้ออก เอาอันนี้กว้างๆนี่กว้างๆคาราบาวโอ้ยอันนั้นนะควายเขาตู้แล้ว <laughs> สู้ๆโอเคโอเคโอเคทำไงโอเค โอเคทำไง โอเคทำงี้ โอเคสมัยนะสมัยที่สมัยมามีความรักใหม่ๆก็ว่าโอเคนะที่รักเนี่ยโอเคเคยทำไหมเคยทำกับ แฟน ที่สมัยเป็นแฟนกันไหมโอเคนะที่รักอย่างเงี้ยเคยทำไหม
เออจามอง
อะ
จาบอง
ชื่อจ่าแล้ว
จาบอง
จ่าบอง จ่าบอง
ลินน่ะ
ฮะ
ลิน
พี่ลินพี่ลินนี่คือใคร
ลินไง
นลิน คือใครคือสามีใช่ไหม
ใช่
อ๋อชื่อจริงนามสกุลจริงเลย
ลินจินเนียม
ฮะ
ลินจินเนียม
สุริน อินเนียม
อินเนียม
ฮะ
ลินจินเนียม
สุริน อินเนียม
ลินเนียม
ลิน
ลินเนียม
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 นิน นอหนูเหรอ
นอนหนู
อ๋อสุรินนินเนียม
อ่า
โอ้ นายทหาร รูปหล่อที่สุด ในใจของป้าแมวคือนะคือชื่อ สุรินนินเนียม แล้วทุกวันนี้น้าแมวใช้นามสกุลใคร
ไอ้ลาลูนินเนียม
ของนินเนียมโอ้ยังเป็นทหารอยู่เลือดทหารเลือดทหารต้องสู้ๆทหารตะเบะทำไงทหารตะเบะสวัสดีครับวันทยหัต วันทยหัต วันทยหัต เฮ้ตะเบะทำไงตะเบะ แม่ <laughs> วันทยหัต เอามือลง วันทยหัต เอามือลง ทหารก็ยังมี ก็ยังมี เลือดก็ยังเป็นทหารอยู่ทหารก็ต้องสู้เลย เป็นทหารนะต้องสู้ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ไม่สู้เป็นทหารต้องสู้ นะน้าแมวนะ โอเคนะเป็นกำลังใจนะ เดี๋ยวจะมาดูบ่อยๆว่าน้าแมวออกจากเปไหม วันนึงให้นอนได้แต่ว่าต้องน้าแมวต้อง ลุกทำกิจกรรมมั่ง อยู่ในค่ายเขาทำไงบ้าง
ทำงานบ้าน
ฮะ
ทำงานบ้านออกไปทำงานข้างนอก
นั่นนะเขาเรียกกิจกรรมใช่ไหม
ครับ
น้าแมวต้องอย่าหยุดอย่ายอม นะโอเคนะสู้ๆทำงี้ดิ สู้ๆน้าแมวต้องสู้ๆนะโอเคนะ เดี๋ยวน้องจะมาประเมิน น้องจะมาประเมิน ดีไหม ประเมินผลว่าน้าแมวได้ลุกบ้างไหม สุรินทร์นินเนียม โอเคนะ สู้ๆเป็นไงสู้ๆ2 นิ้ว สู้ๆต้องสู้ๆ I love you ดิ I love you I love you 3 นิ้ว3 นิ้ว นิ้วโป้งนิ้วโป้ง3 นิ้ว I love you I love you หนูรักจ่า อะไรนะสุรินทร์นินเนียม ใช่ไหม สุรินทร์นินเนียมเนาะ อ๋อ I love you หนูรักจ่าสุรินทร์นินเนียม โอเคโอเคโอเค สู้ๆนะ สู้ๆ2 นิ้ว โอ้โอ้โอ้สู้ๆสู้ๆ2 นิ้ว สู้ๆโอเคโอเคโอเค เป็นกำลังใจให้นะน้าแมวนะ เดี๋ยวจะมาประเมินว่าน้าแมวลุกจากเปบ้างไหม นะครับ สู้นะ สู้นะ แล้วปากก่อนดิ ฮะ จะได้เจอ สามีจะได้เจอลูก นะ นะน้าแมวนะแล้วปากก่อนสู้ๆก่อน สู้ๆก่อน โอเคโอเคโอเค เป็นกำลังใจให้ครับ